ข้าวใส่กะมังขึ้นมาเลย โอ้ พี่น้อง ลุยน้ำเกี่ยวข้าวใส่กะมังขึ้นมาเลย
ห่วงที่มันบ่อ่อนนี่คือมันบ่ได้แช่น้ำ
พู้นครับ พู้นน่ะ ลุยน้ำเกี่ยวข้าว
เอาไปลงจักหอยจักปูนะ
หนีน้ำนะ น้ำกำลังมานะครับ เบิ่งความลึกพี่น้อง อีโตนชาวนานะครับ
ทุกปีบ่มีได้แบบเนี้ย ฝนตกดูโพด ปีนี้แม่งก็เป็นโรคตาย
ลงไปบ่ได้เด้อพี่น้อง น้ำลึกครับ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เออ ลงไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ขายได้หมื่นกว่าบาทอะปีเนี่ย โบ้งกินน่ะ
โอ้ย อีโตนพี่น้องนะครับ ลุยน้ำเกี่ยวข้าวเพียงหน้าเอิกพู้นนะครับ หม่องเลิกก็เลิกนะครับ พี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวจั่งใด อันนี้ก็สิได้เกี่ยวคือกันนะครับ สิได้ลุยน้ำเกี่ยวคือกัน พี่น้อง นี่ครับ น้ำกำลังมานะครับ แต่ปานนั้นข้าวยังแพงอยู่พี่น้องเอ้ย บ่อีโตนชาวนาเด้อบ่ เฮ็ดนาก็ยากนะครับ ข้าวก็แพงๆ เนี่ย อย่าซื้อถืกหลายนะครับ พี่น้องชาวนาเพิ่นฝากมานะครับ โอเคครับ